เอาเลยว่าขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกคนทุกท่านเลยนะครับผม อยู่กับผม GameRSam Chanel นะ วันนี้ผมจะมาเล่น map กระโดดนะครับผมก็ map นี้ผมว่าผมเคยเล่นแล้วแหละ แต่ว่า อืมมันมีคนทักมาทางไลน์นะบอกให้ผมเล่น map กระโดดนะ ก็จัดไปชุดใหญ่นะครับผม อันนี้เซิร์ฟนี้ <laughs> ไม่ใช่เซิร์ฟ map นี้ก็ บางคนอาจจะเคยเล่นนะฮะโหลดใน พี ซี Master เนาะก็ ตรงนี้เพื่อนกูก็เกรียนไปหมดเลย โอ้โห เราจะไม่มีการ set home อะไรทั้งสิ้นนะฮะ ไม่ถามว่า โอ้อันนี้อะไรนะฮะ ผมพาเพื่อนเข้ามาเล่นแล้ว อืมดูมันทำเอาไว้ดิครับ อืมโอเค กระโดดต่อ มา เอาวางผิด โอเค เริ่มเลย เงียบ เงียบมึบ โอเค ไปแล้ว อืม เฮ้ยอ้อเฮ้ยอย่า อย่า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 โอ้โอ้อย่า อย่า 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 อย่าอย่าโอเค อืออืออุ้ยอันนี้ผมอ้อ ไปไหนเนี่ยโอ้ย I believe I can fly. เฮ้ยฟุบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ ไปไปไป อย่าปุ๊บ จ้าปุ๊บอ๋อ ฮ่อฮ่อ ฮ่อ แบบกินเกียร์นะครับผมโอ้อ้ออ้อ โอเค อ้อ อ้อ ปุ๊บ เฮ้ยฟุบเฮ้ยฟุบฟุบหืมฟุบฟุบ ฟุบ ฟุบฟุบ เออตรงนี้ผมว่ามันเออมันไอ้นี่เกินไปว่ะ โอเค มันกระโดดยากเกินไปผมก็เลยต้องเกียร์นะฮะเฮ้ยโอ้ fuck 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 โอเคได้แล้ว โอเคครับผม ก็เนียนไปนะ นี่มันงไงวะนะเออโอเค มาได้แล้วมา ยอเออ ยอเออแหลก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 อย่าแหลกนะเฮ้ยอะเออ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 จ้าเออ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  เออ ผมจะค่อยๆกระโดดนะครับผมเฮ้ยจุ๊บหวังว่าคงจะไม่ตายนะ เฮ้ยแล้วผมไอ้นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยแล้วผมขอตัดคลิปแป๊บนึงนะ แป๊บนึงผมขอปรับอะไร โอเคมา เมื่อกี้ไอ้นี่ผมไปปรับ beautiful มานะครับผมโอเค เออฟึบ ฟึบโอ้แหลกแหลกแหลกอย่าแหลกไงหนู เอ้ย เอ๊แล้วตรงนี้กระโดดไปไงวะเนี่ย อุ้ย ถ้าตกนี่ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ ถ้าตกนี่คือจบนะฮะ เออ ฮึ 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 ย่า ย่า เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยจุ๊บเฮ้ยจุ๊บ จุ๊บ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บโว้ยฟุบหืมไอตรงสลามบอลตรงนั้น โอ้ มาได้ไกลแล้วเนี่ย โอ้ย มาได้ไกลแล้วว่ะ โอ้ มาได้ไกลแล้วโอ้โห เชโด ตายได้ไงวะ ไม่นะ ตายได้ไงวะ โถ่เอ้ย เออเออ อุ้ยแหลกแหลกแหลกเฮ้ยเฮ้ย อืมผมจะ เป็นนักซิ่งนะฮะ วูนวูนวูน เมื่อไหร่จะชนะ ห้องตา